วันนี้จะพาไปเที่ยวแบบวิถีชุมชนแบบน่ารักน่ารักกันนะครับ อยู่ที่โป่งแยงนี่เอง สวัสดีครับเชียงใหม่แชร์วันนี้นะครับ
อยู่ที่ วัดใหม่ศรีม่วงคำนะ
มาถึงก็ได้ทำกิจกรรมเลยนะครับ เป็นการทำดอกเทียนสำหรับถวายพระนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักเลยทีเดียวแล้วเอาไปถวายพระได้ด้วยนะครับ
บ้านม่วงคำเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่โป่งแยงนะเป็นชุมชน เห็นไหมฮะ เป็นวัดเล็กๆแบบศูนย์กลางของชุมชนนะครับ ขึ้นไปบนโบสถ์กันนะ
อย่างเนี้ยค่ะปลูกดอกปลูก ข้าวปลูกมะเขือส้มเนี่ย
เป็นประเพณีของชุมชนเลย
เจ้า รังของคนม่วงคำหมดเลยเนี่ย
ช่วยกันนะชาวบ้านช่วยกันใช่ไหมครับ
ชาวบ้านช่วยกัน
คือถ้าเป็นที่วัดอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นภาพแบบชีวประวัติพระพุทธเจ้านะครับ ก็นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้างๆเนี่ย จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับพระประธานนะครับในผมเริ่มเลยนะครับ จะขึ้นไปที่โป่งแยงฟาร์มไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวฟาร์มข้างบนกัน
หยิบได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นน้ำเคียวปั่น โหดีดีอันนี้อร่อยเลย ชิมสักเมี่ยงหนึ่งนะฮะ มันจะเป็นผลอย่างนี้ลูกนี้ แล้วก็ไปอบ ก็ถึงจะได้เป็นแมคคาเดเมียแบบเนี้ยเพาะแล้วเนี่ย
แล้วเราก็จะได้มาเห็นนะครับวิธีการกระเทาะเปลือกของแมคคาเดเมียนะครับการยิงลูกแมคคาเดเมียนะครับไปปลูกข้างบนนะแล้วก็เวิร์กช็อปของชาวบ้านนะครับอย่าง
เป็นเวิร์กช็อปคุณพลอยกำลังสาธิตให้ดู
ขอขอบคุณทททแล้วก็ออนเซ็นแอดมอนแจ่มนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้สวัสดีครับ